ไซส์อ่าประมาณสักสามปลาอะไรดิ
คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กไม่ควรรับชมลำพัง ควรเรียกผู้ปกครองมาดูด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีครับผมอ่า วันนี้วันศุกร์นะครับผมที่ สิบหก โอ้วันนี้วันหวยออกนะ ไปลุ้นกันนะครับผม โอเคเดี๋ยว นบีจะไปซื้ออ่าอุปกรณ์ ซื้อเหยื่อ ตอนนี้อยู่ที่ร้านอุปกรณ์ตกปลา มาซื้อเหยื่อตกปลาก่อน ฟัง รำ
พี่ แปดบาท
กี่บาท
รุ่นใหญ่ กาโน่
กี่กรัมเนี่ยเบา
อยู่นี่ขอดู
อืม ละห้าบาท จักบาทนี่ครับ โอ้วันนี้ของเยอะ ร้านอยู่ตรงอ่า ครับผม ไม่พอ เอาไปถมที่บ่อเยอะ <laughs> มีทุกอย่างนะครับผมร้านลุง นะผมอุดหนุนประจำนะครับร้านนี้ อยู่เส้นลงทานนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราได้อุปกรณ์แล้วเดี๋ยวเราไป ที่หมายกันครับผม
ผมอ่าอีกตัวหนึ่งผมแชร์ไว้อยู่ มันไม่ไกลเท่าที่เราไปไป
ครับสวัสดีมิตรรักนักตกปลาครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้ก็ วันศุกร์ที่สิบหก มิถุนายนเนาะ ก็วันนี้ <coughs> พานานามาที่หมายของหนองงูเห่านะผมก็ หมายนี้ก็เป็นหมายใหม่นะผมมาเปิดครั้งแรกเลยนะดูสภาพหมายก็รู้มีแต่หญ้านะครับรกหมดเลยนะครับผมก็พากันถางเปิดหมาย ลงไปแล้วนะ จุดนี้นบีลงนะผมวันนี้จะลงห้าคันนะแต่ นบีจะใช้ สี่คันก่อนเพราะว่าอีกคันหนึ่งมัน ขาด ชุดตะกร้อไปนะผมก็ยังไม่ได้ประกอบนะฮะ ก็โอเคสภาพหมายก็จะประมาณนี้นะผมแดดก็ อ่าเมฆมากนะผมก็ไม่รู้ว่าจะ ต่อไปไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะผมว่าจะครึ้มหรือว่าจะตก ยังไงก็ไม่รู้นะ อ่า รถก็จอดอยู่ข้างอ่าสนามบินเลยนะผมเลาะเลาะเข้ามาด้านในเลยนะผม จุดนบีเคยลงครั้งแรกก็จะอยู่ประมาณประตูน้ำนะวันนี้เขาเปิดน้ำลงนะผมน้ำขึ้นมาเยอะมากเลยนะผม อ่าน้ำก็จะออกขุ่นๆเหลืองๆนะผม ก็จุดนี้ครั้งแรกครับไปลุ้นกันนะว่านบีจะอ่าทำผลงานทำแต้มให้ท่านผู้ชมได้ชมไหมนะครับผม ก็หลังจาก อี พี ที่แล้วนบีก็ไปที่คลองส่งน้ำนะ อ่า อี พี นั้นก็ อุปสรรคเยอะมากนะผม <laughs> ก็ส่วนที่อ่าคลองหนองเห่านี้ของเราจะเป็นยังไง ไปตามลุ้นกันนะครับผม อ่าตอนนี้ก็เก้าโมงสามสิบเจ็ดแล้วนะผม อ่ามา วันนี้มาสองคนนะกับ กอก้าปะจีนนะ กอก้าปะจีนก็จะลงอยู่ตรงต้น อ่ามะรุมนะครับผมเพราะว่าอาจจะส่องไม่เห็นนะครับผมเพราะว่าต้นไม้มันบังนะครับผมเดี๋ยว อ่า อาจจะ ไปถล่มกอนั้นลงนะครับผมให้มันเห็นฝั่งกอก้าด้วยนะครับผม ครับก็โอเคครับเหยื่อนบีใช้วันนี้ก็ มาผสมหน้างานเลยนะผมก็จะมีเยมโรหนึ่งถุงนะครับรำ สองถุงนะครับผม ขนมปังหนึ่งถุงนะครับ ก็จะมีนมเปรี้ยวหนึ่งกล่องนะครับผม อันนี้หมดอายุแล้วนะผมก็ เห็นนะนะเขาเอามา ไว้ให้นะเอาผสมเบียร์ตกปลา <laughs> อันนี้ก็กากมะพร้าวอบแห้งนะผมอันนี้ก็ ทำเอง แล้วก็จะมีอ่าหัว เชื้อนะที่นบีทำไว้นะผม ผสม หัวเชื้อตัวนี้ก็จะมีส่วนผสมหลายๆอย่างรวมกันนะผมใช้นิดเดียวนะตัวนี้ เราจะใช้ประมาณนี้นะผม แล้วก็จะมีไข่ไก่ นะครับผม เดี๋ยวตัวนี้มาทำสดเลยนะครับผมเพราะว่าไม่ได้หมักไว้ มาลองดูกันนะครับผมว่า อ่า ปลามันจะเข้ามากินเหยื่อเราไหมนะฮะ ว่าหมายนี้เราก็ไม่เคยเข้ามาตกนะ ก็สภาพข้างหน้านะชันมากเลยไม่รู้ว่าจะ ได้ปลาไม่รู้จะเอาตัวได้ไหมก็เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับผมก็ เดี๋ยวไปผสมเหยื่อกันนะครับผม อันดับแรกเราก็ใส่รำเข้าไปเลยนะ รำสองถุงนะครับผม ขยะก็เก็บไว้นะฮะเราเอามาเราก็เอากลับไปด้วยนะครับผม <coughs> แยมโรเพิ่มความมันนะ เดี๋ยวเราอ่า ตีแยมโรกับรำให้เข้ากันก่อนนะครับ อาจจะไม่เข้าดีเหมือนเครื่องปั่นนะ เราก็ใช้ไปเลยนะครับผม ขนมปัง ต่อไปก็ขนมปังนะครับผม ใส่ไปเลยหนึ่งถุง ก็ประมาณนี้ครับผมแล้วก็ กากมะพร้าว ทำเองก็ได้หรือจะซื้อก็ได้นะครับผม หรือใครจะซื้อแบบ ที่เขาสำเร็จมาก็มีนะครับขนมปังกะทินะ ก็ อันนี้ก็เป็น หัวเหยื่อเรานะครับผม ทำไว้นะส่วนผสมก็นบีเคยทำคลิปลงไปแล้วนะครับผม เราใช้อะไรมั่ง นะครับ ตัวนี้ก็ปลา คือว่าเข้าดีอยู่นะ ใช้เยอะไม่ได้นะครับผมเพราะว่าใช้เยอะปลาไม่เข้านะเพราะว่า หัวเหยื่อเราแรงนะครับผมใช้นิดเดียวพอใช้น้อยๆ อ่ะโอเคตามด้วยนมเปรี้ยวนะครับผม ใส่อะไรไม่รู้เยอะแยะ ปลาอะไรกินดีจังเลย อืมไม่เสียนะเพราะว่าอ่ามันหมดอายุแล้วนะผมแต่ กลิ่นมันยังไม่ ไม่บูดนะ ต่อไปก็เป็นไข่ไก่ครับสองฟอง ก็ หมายนี้ก็จะมีปลาพวกปลาตะเพียนนะครับผมพวกปลายี่สก ปลาดุก ปลานิล นวลจันทร์นะครับผม เดี๋ยวเราก็ตีเข้ากันเลยครับผม ก็โอเคนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับผมได้แล้วเราก็ผสมน้ำที่หมาย ตกได้เลยนะครับผมแต่ อ่า จริงๆแล้วผสมเสร็จแล้วเราก็ต้อง ถ้าตกก็ต้องใช้ให้หมดเลยนะผมเราไม่ต้องไปเก็บไว้ นะครับหรือจริงๆถ้ามันไม่ <coughs> ถ้ามันไม่หมด เราก็ยังเก็บใช้ต่อได้ ถ้าใช้หมดเลยก็ดีนะครับเวลาไปตกเราก็ผสมใหม่ แต่วิธีที่นบีผสมนะฮะเพื่อไม่ให้เหยื่อตอนนี้มันเสียนะผมนบีก็จะใช้ ถังอีกอันนะผม ถังเปล่าอีกอันหนึ่งนะนบีก็จะผสมแค่เฉพาะนบี ตีนะ ถังเปล่าเราก็จะ อ่ะ ผสมประมาณสักสามไม้สี่ไม้นะครับประมาณนี้ นะหมดเราค่อยมาผสมมาเอาตัวนี้ใส่แล้วก็ผสมใหม่นะครับผม อันนี้เก็บไป ตรงนี้ เดี๋ยวเผื่อข้อกล้าจะใช้ก็มาเอา ได้แล้วนะผมเดี๋ยวเราก็จะไป พรมน้ำ ก็ ส่วนชุดตะกร้อนะนบีใช้เป็นอ่า ส่วนชุดตะกร้อนบีใช้เป็นตะกร้อวิ่งนะผมอ่า สองจุดห้า นะครับ ตะกัวก็จะอยู่ประมาณสามสิบ ยี่สิบห้านะประมาณนี้ สายเอ็นนบีใช้ยี่สิบปอนด์เอ้ยไม่ใช่สายเอ็นตัวนี้ใช้นบีใช้สิบสองปอนด์นะครับชุดอุปกรณ์เป็นตัวเดิมหมดเลยนะครับคันแปดฟุตก็เป็นสปาร์ตันคอขาว นะครับ <coughs> เวทหกขีดสิบสองนะครับผมก็งานปลานิลตะเพียนอ่าอาจจะมีผิดคิวมาก็พอเอาอยู่นะผมประมาณไซส์ประมาณโล โลสามโลสี่สี่โลห้าโลอันนี้พอเอาได้อยู่นะครับผม ก็ ขอเบ็ดนบีใช้อ่า นบีใช้เอนบีใช้ของอ่าจิโน่ศูนย์จุดแปดนะครับผมอ่าจะมีหนึ่งตะขอสองตะขอนะครับผมผูกข้างล่างนะ แล้วก็ตัว อ่าสายหน้านบีจะใช้ยาวประมาณห้าเซนนะครับผมหรือว่าสองตะขอ สองข้อมือประมาณนี้นะผมชุด อุปกรณ์ตก ส่วนมากนบีจะใช้เน้นตกปลานิลนะครับผมก็ แต่ทุกคลิปที่ได้ก็จะมีปลาหลากหลายนะผมเข้ามากินนะก็จะประมาณนี้นะผมไม่มีอะไรมากมายซับซ้อนนะ โอเคเดี๋ยวเราไปลงเหยื่อ ชุดแรกกันก่อนเลยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็เวลา เก้าโมงสี่สิบแปด แล้วนะผมถึงไหน ก็ตอนนี้ทางเข้า แห้งอยู่นะฮะเข้าได้นะครับผม นะท่านใดที่จะมาก็มาได้เลยนะครับช่วงนี้ แต่ถ้าฝนหนักๆก็อาจจะเข้ามาไม่ได้แล้วเพราะว่า อ่า ถนนอาจจะลื่นนะเพราะว่าถนนที่นี่มันจะเป็นถนนดำเอ้ยจะเป็นดินดำนะครับดินเหนียว นะครับผม โอเค ไปรับชมและไปลุ้นกันครับผม ปลาอะไรดึง เฮ้ย ตะเพียน ไอ้ <laughs> กะ ไอ้สวย นี่ เหยื่อของเราทำงานแล้วผม ตะเพียนนะครับแต้มเล็ก ก็กล้าเอาอีกแล้วโอ้จัดอีกแล้วนะผมปลาอะไร ดิ้นอย่างนี้ยี่สกหรือเปล่า <laughs> ยี่สกป๊อก <laughs> มันต้อง มันต้องถล่มกอนี่ออกแล้วกะจะได้มองเห็น โอ้วันนี้น่าจะบันเทิงอยู่นะครับผมเพราะว่าหมายหมายน้ำใหม่นะครับผม น้ำมันเข้ามาจากอ่า ข้างในสนามบินนะเขาเปิดตรงประตูน้ำออกมา เหยื่อหมักเราก็ทำงานได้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 ดีพอสมควรนะครับยี่สกไซส์อ่าประมาณสักสามสี่ขีดนะประมาณนี้เนาะถึงหรือเปล่า ดึงดึงเงียบ
อะไรนะพี่ อะไรอ่ะ
ปลา ไม่รู้ปลาอะไร
น็อก
ไอ้ปลานิล
น็อกหรือปนิน
ปลานิล นั่นไงเหยื่อนั่นน่ะใช้ได้เลยอ่ะ โอ้เจอปลานิลแล้วครับผม ใส่
แต้มสองแต้มแล้ว
สองแต้มแล้วนะกอก้าแต้มหนึ่งนะผม ไซส์ไม่ใหญ่นะแต่ก็ ก็ถือว่าปลาปลานิลนะครับผม ตามหาปลานิลเจอแล้วฮะ มาแล้วกะ ปลาอะไรปลานิล
ปนิน
ไม่ได้ดูปากเลยนะผมเพราะว่า <laughs> พื้นที่มันชันนะ เอาขึ้นยาก ครับผมขยับ มาอีกแต้มครับผมปลานิลนะใส่งามๆนะผม ก็ โอเคครับผมตอนนี้ก็เที่ยงห้า สิบเอ็ดนะฮะสรุปผลงานช่วงเช้านะผมก็ มีแต้มสักประมาณนะน่าจะสิบกว่าแต้มนะ ปลานิลตะเพียนนะครับผมมียี่สกนะยี่สก ไซแว้นมาตัวนะ ฝั่งกอก้านี่กินจัดเลยนะผมฝั่งนู้นวัดแล้ววัดอีกนะ <laughs> แต่ แต่วัดไม่ค่อยติดนะผม ต้องไปเช็คตะกร้อ ต้องเช็คตะกร้อหรือเปล่าหรือเช็คอะไร อ่านะตะเพียนมาอีกแล้วครับผม <laughs> ตะเพียนอีกหนึ่งแต้มนะฝั่ง กอก้าถือถือว่าเข้าดีนะครับตะเพียน ช่วงก็กินอยู่เรื่อยๆนะผม นะก็จะมีเงียบบ้างเป็นบางช่วงนะ ตอนนี้ก็เที่ยงประมาณเที่ยงนะเที่ยงห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองแล้วนะผม
อ่าแค่นี้ละ
เดี๋ยวเดี๋ยว จะเพิ่งวาง นะ
เดี๋ยวเรา
โอ้ยปลากินดีดี
โอ้ยอยากไว้ไว้เหรอ วันนี้ต้องมี
เอามาโชว์กล้องหน่อยที่ฝั่งนู้นน่ะ
ยัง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 บ่ทันได้วางอ่าพี่เกมเดี๋ยวแป๊บนึง เขาจะมีบอกแบบ กล้องเปิดไว้
ฮัลโหล
ปนินครับปนิน
ฮัลโหลฮัลโหล ใช่เนี่ยคือว่าได้ยินเสียงนี่
นี่พี่เปิดลำโพง
เปิดกล้องเนี้ยเปิดกล้องเนี้ย
ต้องเอาเข้าใกล้ๆ
โอ้ยไปขี้ โอ้ปลากำลังคิดอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง อีกว่าตัวนี้ ว่าอยู่อีกแล้วโอ้ยตาย อายุขึ้นขึ้นขึ้นไปข้างบนน่ะมันจะ
เอ้าอยู่เฉย
โอ้ตะเพียนใจสวยเลย มามามา <laughs> โอ้ช็อตเมื่อกี้เอาไม่ทันเลยนะผม
ตะเพียนครับไซส์สวย
เอาไม่ทันวัดไม่ติดเลย เข้าอยู่นะครับบ่ายสามครึ่งนะ โอ้หน้าดำมืดเลย โอเคครับผมตอนนี้ก็บ่ายสามโมงห้าสิบสามแล้วนะผม ก็ ช่วงบ่ายมาบ่ายโมงเข้ามาบ่ายสองนะครับก็ มีเข้ามากินอยู่เรื่อยๆนะครับผม ฝั่งกอก้านะครับผมวัดโอ้โหวัดวัดไม่ทันนะผม วัดแล้ววัดอีกนะครับผม กินไม่หยุดนะ วัดไม่ติดมั่งวัด <laughs> เหยื่อหมดพอดี โอเคครับผมตอนนี้ก็เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเก้านาทีแล้วนะครับผมก็ อ่ะเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะผมก็ สรุปว่าตอนเย็นเราก็มีงานกันนะครับผม เราต้องไปงานตอนเย็นต่อ ก็ อ่า สรุปผลงานวันนี้ก็ปลาก็กินอยู่เรื่อยๆนะครับผมก็ ก็ถือว่าบันเทิงอยู่นะครับผมหมายนี้ถือว่า อ่า ได้แต้มได้ตัวอยู่พอสมควรนะครับผมอ่า ปลาที่ได้ก็จะเป็นพวกปลานิลตะเพียนนะครับผม มียี่สกตัวเดียวนะแล้วก็ปลาช็อกเกอร์ สี่ห้าตัวนะ <laughs> ก็ไม่ได้เอานะผมทิ้งไปแล้ว อ่า หมายนี้ก็เป็นหมายใหม่นะผมเรามาเปิดหมายกันเมื่อเช้านะ ก็โอเคครับผมเดี๋ยวเราก็เก็บอุปกรณ์เดี๋ยวนบีจะเก็บอุปกรณ์กลับแล้วครับผมก็ ทยอยเก็บไล่เก็บเบ็ดไปแล้วนะครับเดี๋ยวที่เหลือเราก็ โยนลงน้ำไปอ่ะฮะไม่ได้เก็บไว้นะผมเดี๋ยวเราไปทำใหม่นะครับผมตอนที่จะมาตก ก็โอเคเดี๋ยวเราเก็บอุปกรณ์ก่อนเดี๋ยว ไปดูปลารวมกันนะครับผม ใช้สวยเลยอ่ะ อุ้ย อุ้ยปิดท้ายเอามาตกกล้องหน่อย
<laughs> ของตะวี
นี่ครับผม เอาไปฝากตรงบากอกา ตะเพียนปิดท้ายนะครับผมตัวสุดท้าย นะครับผมใช้สวยๆนะเก็บอุปกรณ์กันอยู่นะผม เอามากิน
เหมือนอยู่โซนเนี้ยมันจะกินดี
ก็ อืมมันมันจะกินอยู่ช่วงโซนโซนนู้นไปฝั่งนู้น อืมเสียดายนะ หมดเวลาก่อน ปลารวมเรา นะครับ ผลงานของเราวันนี้ อ่าปลาจะไม่ค่อยไซส์ไม่ค่อยโตนะ ไซส์ก็จะประมาณ ประมาณนี้นะครับผม อาหน่อยกอกาอาหน่อยอ๋อโว้ ประมาณนี้นะครับผมไซส์อ่า ฝั่งนบีก็ กินครับแต่ไม่ค่อยจัดเหมือนฝั่งกอก้านะ สู้สู้ ตัวไม่ใหญ่นะแต่สู้ ชื่อ อ่านี่ครับผมผลงานของเราวันนี้นะ ก็ ก็ว่าเต็มวันไหมวันนี้ก็เต็มวันนะครับผม ตกด้วยเล่นไปด้วยครับ <laughs> ก็ปลาจะกินช่วงอ่า ประมาณสัก ห้าโมงนะไปถึงประมาณเที่ยง เกือบเที่ยงนะครับผม เงียบพอกินสักชั่วโมงหนึ่งนะแล้วก็ อ่า จะกินอีกทีนะฮะช่วงบ่ายโมงนะผม บ่ายโมงจะเข้าบ่ายสอง แล้วก็บ่ายสามมาก็เงียบๆแต่ก็ ก็ยังมีอ่า กินอยู่เรื่อยๆนะผมอ่าส่วนไม้ที่จะลงนะครับ ตรงนี้ ต้นต้นต้นแคเนี่ยครับผมต้นนี้ มันจะกินอยู่หน้านี้แล้วก็ขยับไปทางนู้นนะฮะ อ่าขยับไปทางโซนต้นต้นไม้ใหญ่ๆนะต้นกำแพงนะครับ ขยับไปทางโน้นนะครับผมส่วนจุดนบีลงหน้านี้นะครับผมตรงนี้ ตรง บ้านหลังที่ชมพูนี่ปลา ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะมันไม่ค่อย ไม่ค่อยกินนะครับ ฝั่งนี้ กินฝั่งกอก้านะวันนี้วัดทั้งวันนะ วัดหลุดโอ้ถ้าถ้าหลุดนี่ก็เกือบเกือบครึ่งหนึ่งของอันนี้มั้ง ครึ่งครึ่งที่ครึ่งหนึ่งที่เราได้นะประมาณเนี้ย
ครึ่งหนึ่งแล้ว
นะ ก็ ส่วนมากก็จะเป็นพวกปลานิลปลาตะเพียนนะครับผมปลายี่สกได้มาตัวเดียวนะครับใส่แว่น แต่ว่าจะปล่อยก็ไม่ปล่อยนะครับเอาไปทอดนะตกมาได้แล้ว ไม่ต้องโตนะครับ <laughs> เราตกมากินนะโอเคได้ประมาณนี้นะครับพอกินอยู่ เราจะไปเอาไว้ไปทำกับข้าวไป ทอดทำกับข้าวไว้ ไปทำงานต่อโอเคครับผมขอกะลาท่านผู้ชม
นะครับ
ลาไปก่อนครับบ๊ายบายอย่างเงี้ยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs> โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับผมก็ ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมอ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นบีด้วยนะครับผม อ่า <coughs> ส่วน คลิปต่อไปนบีจะไปที่ไหนก็อย่าลืมนะครับ ติดตามไว้กดกระดิ่งด้วย กดกระดิ่งตัวบนด้วยนะครับ โอเคนะครับผมลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ